สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะคะ ต้าวหยองแจงสัมพันธ์นางงามแป้งโกะหลังถูกจับจิ้น FC บางคนคลั่งรักเกินเหตุหวงไม่อยากให้มีแฟน เจ้าตัวยอมรับกลัวพ่อเอ๊ะโกรธ หลังแดนเซอร์หนุ่มหล่อต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์ไปร่วมเล่นเป็นพระเอก MV ซิงเกิลใหม่ของนางงามแป้งโกะกฤติยาพรจากเวทีมิสแกรนด์ซึ่งมีแฟนคลับบางคนจับจิ้นอยากให้เป็นคู่จริงแต่ไม่วายมีดราม่าแฟนคลับบางกลุ่มไม่พอใจไม่อยากให้น้องมีข่าวกับผู้หญิงถึงขั้นทัวร์ไปลงนางงามสาวล่าสุดต้าวหยองมาร่วมรายการทัวร์มาลงเจาะลึกความม่วนภาพยนตร์เรื่องอีสานตุ๊ดซี่ที่สตูดิโอโมโน 29 ถนนชัยพฤกษ์ได้เปิดใจหลังโดนจับตาความสัมพันธ์กับแป้งโกะว่าพิธีกรถามเล่น MV กับแป้งโกะมีแฟนๆบางคนจิ้นคู่เราด้วยต้าวหยองบอกว่าคือเรารู้จักกับพี่แป้งโกะตั้งแต่มิสแกรนด์ร่วมกับระเบียบวาทศิลป์แล้วพี่เขาเป็นคนศรีสะเกษด้วยก็อาจจะมีคุยกันบ้างพี่เขามาหาพ่อเอ๊ะแต่ก็ไม่ได้คิดในด้านลึกก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่แหละก็ดูไปยิ้มไปทำไมอ้อนจังบางคนก็จิ้นแล้วเมื่อถามว่าเห็นกระแสใช่ไหมต้าวหยองตอบว่าก็เห็นครับตัวเราบอกพี่เขาเสมอแกทำเพลงมาแล้ว2 ปีแต่ว่าติดลิขสิทธิ์อะไรนี่แหละก็เลยเพิ่งมาทำแล้วแกบอกว่าจะเอาผมเป็นพระเอก MV แล้วแกมาทำปีนี้ก็เลยได้เล่นเป็นพระเอกให้พี่เขาเมื่อถามว่าพี่เขาสวยเวลาเล่นด้วยเขินไหมก็เขินบางซีนพี่เขาเล่นไม่ได้ผมก็จะเล่นเป็นพี่แป้งเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็หัวเราะพี่เขาก็เขินเราอาจจะมีหลุดยิ้มบ้างก็ถ้าเขินให้กัดฟันเอาเมื่อพิธีกรถามว่าบางคนก็แอบหวงเหมือนกันไม่อยากให้มีข่าวจิ้นต้าวหยองบอกว่าบางคนก็คลั่งรักเกินไปบางทีผมไปร่วมงานกับผู้หญิงที่เขาไม่ชอบเขาก็จะตามไปป่วนตามอะไรถ้าผมไปกับคนที่เขาเอ็นดูหรือที่เขาชอบก็จะคิดบวกแบบนี้เมื่อถามว่าแป้งโกะมาในทิศทางไหนต้าวหยองบอกว่าก็อาจจะมีลบบ้างแต่อย่าพึ่งเลยขอให้ผลงานออกมาก่อนค่อยติค่อยชมกันซึ่งยังไม่แน่ใจผลงานจะออกเมื่อไหร่แล้วเรื่องการมีแฟนพ่อเอ๊ะห้ามไหมต้าวหยองบอกว่าพ่อไม่ค่อยห้ามแต่พ่อทดสอบเองว่ามีคุยไหมซึ่งผมก็ไม่อยากให้พ่อมาโกรธอะไรก็ไม่ทำดีกว่าและเมื่อถามว่าแฟนคลับหวงก็ไม่อยากให้มีแฟนด้วยต้าวหยองปิดท้ายว่าใช่ครับตัวเองก็ยังไม่พร้อมในหลายๆอย่างครับ